กินไปนำ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ่ค่อยได้เว้าแล้วพี่น้อง <laughs> ตั้งใจแกะเม็ดผักเกษตรว่า <laughs> พี่น้องสิมาเว้านำแหน่ ขอบคุณครับ แกะเม็ดกระถินครับ มา มา ตั้งใจแกะคักขนาดพี่น้อง <laughs> บ่ได้ค่อยได้เว้า พี่น้องเข้ามาก็เข้ามาเม้นมาแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เม้นได้ ขอบคุณครับ สองคนเข้ามาใหม่ครับ ตั้งใจแกะ <laughs> ขมักเขม้นเลยว่าซั่วตำบักหุ่ง ซั่วกับขนมจีน ซั่วกับข้าวปุ้น ใส่กับป่นกับแจ่วน่ะ แซ่บคักขนาดนั้นพี่น้อง กำลังได้ ปอกง่ายอยู่ แต่ว่ามันก็หลาย ปอกง่ายอยู่ มันหลาย ก็อีกโดนพู้นล่ะจั่งสิแล้ว <laughs> เม็ดใหญ่ๆ ตรงๆ อยู่ เตรียมยุบๆ อยู่ เม็ดมันน่ะ เหลี่ยมยุบๆ เลยล่ะ ขอบคุณนะครับ พี่น้อง บัดนี้ลำลาพาจากพี่น้องแล้วบัดนี้ เอาไปไสเบิดเนาะ คือบ่เห็นเข้ามาเนาะ คือมิดคือมีแท้เนาะ เอาล่ะพี่น้อง ลำลาพาจาก อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ คำใดบ่ม่วน วาจาใดบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เข้ามาเม้นมาแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับ ไปละครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง บ๊ายบายครับ ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง หลายเติบแล้ว เม็ดใหญ่ๆ เหลี่ยมยุบๆ เลยพี่น้อง แก่หลายอยู่พุ้น